สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 25 นะคะ ตุลาคมนะ พลังงานของคุณนะคะ มีไพ่ Knight of Cups ที่กลับหัวนะคะ วันนี้เนี่ยมีคนน้อยใจนะคะ คุณธนูอาจจะน้อยใจแฟน เพราะว่าแฟนคุณเนี่ยเป็น10เหรียญ ตัวเขาเนี่ยน่าจะใช้เวลาส่วนตัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ การพัฒนาตัวเอง เขาอาจจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง อาจจะลุยงานอย่างหนักนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องของการค้าขายอะไรเงี้ยเมย์มองว่าเขามีเรื่องมีงานอะไรต้องทำเยอะนะ อาจจะไม่มีเวลานะคะมาสนใจคุณหรือว่ามาให้ความสำคัญกับความรักเท่าไหร่ในวันนี้เนาะก็เฉพาะวันนี้นะคะอย่าเพิ่งไปน้อยใจอะไรมากมายนะคะ ต่อให้การที่ว่าไม่มีเวลาให้กันแล้วจะทำให้เกิดปัญหาเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปคิดในแง่ลบนะคะ พลังจักรวาลบอกว่า stay optimistic about your love life นะคะ มองในแง่บวกเข้าไว้นะความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยยังดีอยู่นะคะไพ่Angels Answer เนี่ยค่ะ yes นะ คนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณ และคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับเขาด้วยนะคะ